สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ พลอยนิสากำลังเว้าแวะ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 อยู่แล้ว <laughs> ตัวเบิ่งคลิปให้น้ำเด้อค่ะค่ะ FC นะคะ FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อนะคะเวลาพี่พลอยปล่อยคลิปไปนะคะ เบิ่งคลิปให้พี่พลอยน้ำเด้อค่ะนะคะ ยอดวิวยิ่งหน่อยอยู่นะคะช่วยกันเบิ่งเด้อโดยที่ว่าไม่ข้ามโฆษณานะคะนะคะพวกเขาก็บ่มีอย่างละค่ะนะคะว่าแวะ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 อยู่แบบนี้นะคะ ก็คือว่าตอนนี้ก็ขายบัตรขายปีนะคะ พวกเขาก็ยังช่วยกันซื้อบัตรซื้อปีคือเก่าค่ะนะคะมาตามมีพ้อยกันนะคะ FC ก็ช่วยนะคะ ค่ะนะคะคือเก่าค่ะนะคะกำลังว่าแวะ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 กันคือเก่าเด้อค่ะ FC นะคะขอบคุณหลายๆเด้อ FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศที่บ่ทิ้งน้องหลานะคะ ที่บ่ทิ้งช่อง YouTube ทุกๆช่องนะคะ เวลาขึ้นไลน์นะคะโอ้ยนะคะกับไปกับทุกช่องทุกช่อง พวกเขาก็คุยนัวหัวมวลเนาะนะคะเราก็ FC เก่าๆนะคะเพิ่นก็บอกว่า สวัสดีค่ะคุณพ่อนิสานะคะ สบายดีเนาะผม FC เก่าครับนะคะ FC น้องต่างตาสมัยขึ้นต้นบอกขามเมื่อสันเดชนะคะ อ่าคล้ายๆว่าพี่พลอยพี่พลอยเบิงหนานะคะคำเว้าก็หนาเป็นเป็น FC พวกเขาหมดเลยนะคะ แต่ว่าแบบว่าเพิ่นเพิ่นออกไปแล้วนะคะ เพิ่นออกไปแล้วเราที่นี่นะคะ คงจะแบบว่าแบบคือทอดนอกเนาะนะคะ ประมาณนี้นะคะ พี่พลอยคิดหนานะคะอ่าแล้วพี่พลอยคุ้นมากเลยนะคะคงจะคือทอดน้องลาคงจะอย่างกันเลยกลับมานะคะ กลับมาก็เปลี่ยนยุทธเขามานะคะพอเปลี่ยนยุทธเขามาแล้วนะเพื่อนก็มาทักดีดีๆกันนะคะ พี่พลอยนิสามาทักทายคนนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้ทักทายได้เมื่อทุกคนเลยนะคะ แล้วพี่พลอยก็เลยมาคิดว่าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเป็น FC เก่าว่าจันเดออกไปแล้วโดนแล้วนะคะ แล้วก็หากระเขามาใหม่ว่าจันเดนะคะ เออนี่แหละนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ FC เก่าๆนะคะ ที่ที่หวนกลับมาเนาะนะคะ ก็บอกแล้วนะคะว่าน้องหลาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอีหยังนะคะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอีหยังผิดนะคะ เนาะนะคะ เราก็พวกคุณก็ออกกันไปพอออกไปแล้วก็อยากกลับเข้ามา เพราะว่าพี่พลอยเคยบอกแล้วค่ะนะคะ FC เก่าๆเด้อนะคะ พอออกไปแล้วทันทีกลับมาก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะ กลับมาก็มาทักทายมาคุยกันได้มาเที่ยกันได้ค่ะนะคะเฮาเลือกเที่ยเอาเนาะนะคะ อันไหนสิ่งที่บ่ดีเฮาก็ปล่อยออกไปแม่นบ่ค่ะนะคะก็กลับมาค่ะนะคะ ตอนนี้ FC เก่าๆกลับกันมาหลายเลยค่ะนะคะ FC น้องหลานะคะ ช่วงที่ว่าน้องเวลาน้องหลาขึ้นไล่นะคะ FC เก่าๆนะคะ ที่ออกไปแล้วก็เขาไปทักทายน้องหลานะคะอ่าน้องหลาสบายดีเด้อนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราเราก็ FC ทักทายทุกคนเลยนะคะ FC เก่าที่ออกไปแล้วแล้วที่นี่ก็หวนกลับมาใหม่นะคะพ่อกับบ่ได้ว่าค่ะนะคะ พี่พ่อกับบ่ได้ว่านะคะ อยากให้กลับมาคือเก่านะคะแล้วพี่พ่อบ่ได้รังเกียจเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ ออกไปแล้วเฮาก็เข้ามาใหม่ได้ พอเข้ามาใหม่ปุ๊บเขาก็มาทักทายกันนะคะ เราก็อย่ามาว่ากันอย่ามาด่ากันอย่ามาแซะกันนะคะ ให้เกียรติกันแน่เนาะนะคะ มือนั่นนะคะก็มีนะคะ มีพี่คนหนึ่งเนาะนะคะ เขามาว่าพ้อยเสียเลยนะคะ เขามาว่าพ้อยเสียดีนะคะพ้อยตั้งสติได้นะคะพ้อยตั้งสติได้นะคะ มาพลอยประสวนกลับไปนะคะถ้าสวนกลับไปก็สิพังกันเนาะนะคะพลอยก็บ่สวนค่ะนะคะพลอยก็บอกพลอยก็ให้เหตุผลว่าเอ๊ะอย่างนี้พลอยบ่เคยเว้าอหย่างเลยนะคะเราจิมาถึงเมื่อวาพลอยจังไดนะคะแต่ FC เขาเว้ามานะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดถ้าเขามาที่นี่นะถ้าเว้าบ่ดีนะเขาเว้าคำนี้เนาะถ้าเกิดถ้ายังเว้าบ่ดีนะนะคะถ้าเว้าบ่ดีนะนะคะตัดกันเลยเพราะว่าอย่าไปย่านเขาว่าของสิเนาะพลอยก็บ่ย่านคือกันเพราะว่าพลอยเป็นเจ้าของช่องนะคะพลอยเป็นเจ้าของช่องแล้วอีกอย่างหนึ่ง เอ ไอ เขาก็เบิ่งอยู่ YouTube เขาก็เบิ่งอยู่คุณเขามาคุณจะมาโจมตีเฮานะคะมันก็บ่ได้ค่ะนะคะเขาก็เบิ่งอยู่นะคะถ้าเฮาถ้ามาดีเฮาก็เว้าดีนะคะถ้ามาเว้าบ่ดีพลอยก็สวนกลับคือกันนะคะพลอยก็บ่สนใจกันนะคะพลอยบ่สนใจแต่ว่ามื้อนั้นนะคะพลอยงงนะคะพลอยงงก็เหตุการณ์ที่ว่า เขามาแล้วนะคะเพิ่นมาเว้าแบบนี้นะคะพลอยก็เลยงงพอไปคิดไปคิดมาแล้วเอ๊ะพลอยก็บ่ได้ว่าอย่างเด้แต่ว่าเพิ่นก็เว้าดีนะคะพอตอนหลังเพิ่นก็เว้าดีนะคะเออตอนหลังเพิ่นก็เว้าดีพลอยก็งงค่ะนะคะงงนึกบ่ทันนะคะเห็นเพิ่นเข้ามาเฮาก็ดีใจ พอเพิ่นเข้ามาเฮาดีใจนะคะเออกำลังสิบอกข่าวดีเรื่องเสือเรื่องหยังประมาณนี้นะคะดีใจนะคะที่เขาเข้ามาบทสุดท้ายก็มาใส่พลอยเฉยเลยนะคะหาว่าจังใดจังใดนะเขาเว้ามานะคะนี่ FC เพิ่นก็บอกว่าผมก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันคุณพลอยนะคะวันนั้นผมก็อยู่เหตุการณ์เหมือนกันเขาบอกว่าเอ่อที่เขาพูดมานะมันไม่มีสาระอะไรเลยนะคะแบบว่าไร้สาระมากเลยว่าจะเด็ก FC เพิ่นก็บอกคำนี้เนาะแต่ว่ามื้อนั้นพลอยก็งงนะคะพลอยตั้งสติได้พลอยก็งงนะคะแปลว่าพลอยบ่แม่นเป็นคนที่ว่านั่นเด้อนะคะพลอยไล่เด้อค่ะนะคะถ้าไล่มาเนี่ยนะคะพลอยไล่กลับเลยนะคะแต่ว่ามื้อนั้นพลอยงงพลอยดีใจมากกลัวดีใจที่ว่าเขาเขามาทักทายเขามาทักทายว่าเออในแบบว่าเออเรื่องอย่างอย่างประมาณนี้นะคะดีใจนะคะกันจะบอกข่าวดีเขาน้ำเรื่องเสือเรื่องอย่างประมาณนี้เนาะแล้วที่นี่พอตอนหลังนะเขาเว้ามาปุ๊บเขาก็ทักทายคนนู้นทักทายคนนี้เขาก็เว้าดีเนาะแต่มันมีคำเว้าที่หนักๆมาอยู่สองคำนะคะแต่ว่าพ่อก็จำใส่สมองไว้นะคะ FC เพิ่นก็บอกว่านะคะผมก็อยู่ในเหตุการณ์ค่ะคุณพลอยนะคะแต่เขาพูดอะไรมาไร้สาระมากเลยนะคะพลอยก็บ่ได้ว่านะคะพลอยก็เลยบอกว่าถ้าออกไปแล้วนะคะอย่ากลับมาเชียร์กับมาเชียร์กันนะคะเชียร์ได้เด้อนะคะเชียร์กันคุยสนุกสนานนะคะแต่ว่าพลอยบ่ตอบที่ว่าแบบว่าคุณจะไปเชียร์ใครก็บ่ได้ว่านะคะแต่ว่าอย่ามาแตะพวกเขาแค่นั้นนะคะเออแล้วมื้อนั้นพลอยก็เลยงงค่ะนะคะแล้วที่นี่นะ FC บอกเลยนะคะคุณพลอยถ้าเขาเข้ามาต่อต่อไปนี้ถ้าเขาเข้ามาถ้าเขาพูดดีก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าเขาพูดไม่ดีนะคะก็ใส่กลับไปเลยสวนกลับไปเพราะที่เป็นคนแบบนั้นค่ะนะคะถ้าเว้าดีก็คือดีนะคะก็เว้ากันหัวหูเรื่องนะคะขอบคุณในหลายอีกอีกกรรมนะคะถ้าเว้าบ่ดีขึ้นมาพลอยก็สวนกลับไปคือกันนะคะต่อไปนี้พลอยก็บ่สนใจอีหยังทั้งนั้นแต่สวนมาสวนกลับนะคะอ่านะคะอ่าเพราะว่ามันให้ให้เกียรติกันแด่เนาะนะคะแต่เขาเว้าดีก็ว่าเป็นหยังค่ะนะคะพลอยบ่ได้โกรธนะคะบางเทื่อเขาอาจจะเข้าใจผิดอีหยังก็ได้แม่นบ่ค่ะนะคะทั้งที่พลอยบ่เคยว่าเขาเลยบ่เคยด่าเขาเลยบ่เคยเอ่ยซ้ำนะคะดีใจที่เขาเข้ามาอีกซ้ำพออยู่ๆมาเข้ามาใส่พลอยเฉยเลยนะคะพลอยก็เลยงง FC ก็เลยให้กำลังใจนะคะคุณพลอยถ้าเขาเข้ามาดีเราก็พูดดี ถ้าเขาเข้ามาพูดไม่ดีเราก็พูดไม่ดีกับเขาเราก็ใส่ไปเลย อย่าไปยอมว่าแต่เด็ก FC บอกคำนี้เด้พลอยก็เลยบอกว่าเออเราก็บ่ยอมคือกันนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เขาตกใจมากกว่า ตกใจที่แบบว่าเอาเขาเข้ามาเขาดีใจเขาที่เขาเข้ามาเขาดีใจที่ว่าจะเออเรื่องเสือเรื่องเหียงประมาณนี้นะคะ ดีใจค่ะนะคะเพราะดีใจเด้ พอเจอหน่อยเอ้าไปเจอคำเบาอหย่างว่าเนี่ยพ่อก็เลยงงเพราะก็ตั้งสติได้เอ้า โตก็ไม่ได้ว่าเขาพ่อก็บอกว่าพ่อไม่ได้ว่าเขาไม่เคยว่าเขาสักเทือนึงเออเขาก็ดีเนาะนะคะเขาก็เว้าก็เขาก็ทัก FC ทักทุกคนทุกคนนะคะเขาก็เว้าดีนะคะ เอาก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะอ่านะคะ แต่ว่านะคะที่ที่ที่เว้าอหยังก็ตามแต่ให้เกรงใจกันแดนะคะเพราะเกรงใจอยู่แล้วนะคะแต่ก่อนเพิ่นก็เคยเชียร์เฮาเนาะนะคะพ่อก็ดีใจเพราะพ่อบ่เคยลืมค่ะนะคะ พอนิสาบ่เคยลืมเพิ่นนะคะเพิ่นเชียร์ดีดีนะคะ สมัยก่อนเนาะนะคะ แต่แบบว่าบางคำเว้ามันก็บ่ถูกต้อง แต่ว่าเพิ่นก็อาจจะเว้าแบบว่าบ่ได้คิดก็ได้เนาะอาจจะเข้าใจผิดอีหยังก็ได้พ่อก็บ่ได้โกรธค่ะนะคะ แต่เว้าให้ดีๆเนาะถ้าเว้าบ่ดีพ่อก็เป็นคนบ่บ่ใจว่าคนยอมคนเด้อค่ะนะคะพ่อถือว่านะคะบ่ได้ฮู้จักกันแล้วอยู่ๆมาว่ากันจังซี่พ่อก็บ่เป็นคนยอมคนค่ะนะคะพ่อก็บ่ยอมแต่ว่ามื้อนั้นน่ะนะคะ แบบว่าดีใจนะคะ ความที่ว่าจิตใจเฮาน่ะนะคะ ว่าดีใจนะคะ เอาจังซี่ก็แล้วแต่นะคะ พ่อยบอกพ่อที่สาวว่าแมนเป็นคนลายนะคะ เป็นคนใจดีนะคะ คนใจดีด้วยนะคะ แล้วก็คนใจบุญด้วยนะคะ บอกแค่นี้นะคะทำอะไรก็พ้อยแล้วพ้อยก็บอบยอมคือกันนะคะ แต่ว่าถ้าดีก็คือดีเนาะนะคะ คุยกันได้นะคะ เขามาเชียร์ได้ค่ะนะคะ เขามาเชียร์น้องหลาได้นะคะ เขามาก็บ่มีไขวาเด้อค่ะนะคะ มีแต่เขาดีใจซ้ำนะคะ ถ้าเขามามีแต่คนดีใจนะคะ ว่ามาเชียร์น้องหลาคือกันนะคะ ยังหักน้องหลาคือเก่านะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะน้องหลาก็คงจะดีใจแม่นบ่ค่ะ